สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เราก็จะไปดู เขาทำอะไรนะครับบริเวณ โดม แล้วก็ลานปู่นะครับ ก็มีรถมาด้วยนะครับ มีรถมาด้วยมาจอด รถมาทำอะไรกันเนาะนะครับ รถมาทำอะไรเนาะนะมาไปดูด้วยกันนะครับ ไปดูด้วยกัน ว่ารถคันนี้มาจอดอยู่เขามาทำอะไรนะครับ อ้าวนี่คันหนึ่งนะครับ มาเยอะแยะนะครับรถนี้ 1 2 3 4 5นะครับ มากันเยอะแยะนะครับ เราจะไปดูนะครับว่า รถใครมานะครับ ใครเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ ใครเป็นเจ้าของรถยนต์เราจะไปดู นะครับ อันนี้ก็ ช่างพรนะครับ อันนี้ก็ช่างพร อันนี้ของใครรถหลายๆคัน โอ้เรามาดูกันนะครับว่า มีใครเนาะมาทำอะไรเนาะตอนนี้นะครับ เราจะมาดูนะครับ อ้าวนะครับ มีใครเนาะนะครับมาทำบุญ นะครับมาทำบุญ พ่อปู่เรา
มาแล้วค่ะหัวหน้าสวัสดีค่ะคุณลุง
หวัดดีครับหวัดดีครับ
หนูจะมาปรึกษาเนี่ย
ถอด
ถอดใช่ไหมรื้
รื้อไหมไม่รื้อไม่สะอาดนะออกไม่ได้นะ
อไหม
เอาตามสะดวกรถ
เอาเวลาเอาลงไม่เหมือนเดิมนะ
เอาไหม
เหมือนเดิมนั่นแหละ มันมีล็อกมันอยู่ โอ้บ้านไหนน้อนี่
สรศรีค่ะ
อันนี้สรศรีนะครับ อันนั้นก็ สรศรีทั้งหมดเนาะ
สีทั้งหมดนั้นเท่ารื้อค่ะเพราะว่ามันจะได้อ้ออันเดียว
นี่ครับก็ได้
เฮาคอยอันไปเฮาบ่ต้องฟ้าดอกได้สำใดก็เอาค่ะนางรำค่ะ
เอาทางนั้นโอ้ดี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 
ไม่แทง
อ้าว YouTube เขาบ่ได้มาซอยบ่
มาค่ะมาพี่อันก็มา
คือบ่เห็นจะคนเนาะ YouTube เขาเนาะ
มาอยู่มาอยู่
YouTube ในสวนเขานี่นะ อ๋อ อันนี้ก็เป็น บ้านสรศรีนะครับก็จะมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับโดยการนำของคุณนิตยานะครับ พร้อมเพื่อนนางรำ
แม่ผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้แม่ผู้ใหญ่ค่ะมาด้วย
โอ้แม่ผู้ใหญ่บ่
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่
โอ้ยบ่เห็นเนาะเพิ่นใส่หมวกปิดไว้หมดเลย
เด้เขาบ่ให้ยก
อืม
ต้องได้ยกอันนี้นะ คนงามเนาะบ่หมด
โอ้วันนี้มีงานทำแล้วนะครับ วันนี้
เดี๋ยวมันงัดจนเกี่ยว
มดลายบ่มดแดงลายบ่
บ่เห็นมีได้
บ่มีบ่
จ้า
โอ้เดี๋ยวเจ้าบ้านมาซอย ต้องมีเจ้าบ้านมาร่วมด้วยแล้วเนี่ย
พอดี
จังละถูก ตอนนี้ยาอาชีก็มาช่วยแล้วนะครับ มาเริ่มมาช่วย เป็น11แล้วครับ11แล้ว กำลังตัวนี้ก็11คน มาดูทางนี้นะครับ มาดูเรื่องนี้ โอ้เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยนะครับ ทีนี้ อายชาวบ้านไกลเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นยังมาทำเพิ่นยังมาช่วยเนี่ย <laughs> นี่นะครับ นะครับตัวนี้ก็ จะเป็นนะครับนางลำนะครับบ้านสรศรี หมู่7นะครับ หมู่8นะขอโทษครับหมู่8ตำบลบ่อแก้ว อำเภอ บ้านม่วงนะครับจังหวัดสกลนครนะครับจังหวัดเดียวกันนะครับใกล้ๆกันนะครับวานอนเขตวานอนกับ เขต บ้านม่วงนะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับ ตัวนี้ก็ ไปดูเขาทำอะไรกันว่างั้นก็เลยมาดูนะครับ ก็มาดูมีการ นะครับอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียก ว่าตัวหนอนนะครับตัวหนอน อิฐตัวหนอนนะครับก็จะวางทับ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 นะครับ ก็จะมาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับถอนหญ้า นี่นะครับถอนหญ้า นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นนางรำนะครับนางรำ บ้านโสฤษี หมู่8ตำบลบ่อแก้วอำเภอวานอนอำเภอบ้านม่วงนะครับจังหวัดสกลนคร นี่ครับวันนี้ก็เริ่มงาน เดี๋ยว อยู่ เดี๋ยวเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นนะครับเดี๋ยวก็มาร่วมแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นเจ้าถิ่นมานะครับ
ก้อนนี้ยังมีฮอตเดี๋ยวนี้โทรศัพท์กัน
นี่นะครับ
เขาค่อยบอกมาแล้วค่อยบอกมาแล้วให้เขาขึ้นแล้ว ขึ้นไปท่าในใจแล้ว
นี่นะครับ สำหรับเรานะครับ
แจ้งว่าถ้าเอาเมนูชาจะนานหน่อย ถ้าเอาเมนูนมเมนูโซดาจะได้เร็วค่ะ
เอานมเลย บำรุงร่างกาย
กาแฟก็ได้เร็ว แต่ว่าเมนูชามันต้องหมัก
กาแฟ
ชามันจะได้นานหน่อย
เอากาแฟ เอา มันก็สิขึ้น
ตัวนี้ก็กำลังเอาหญ้านะครับ เอาหญ้าออกจากตัวหนอนนะครับ
เอาทั้ง
นี่นะครับ นี่นะครับ
ใช่
อันนี้
จะได้ไม่ขึ้นนะคะ
อันนี้ถอนรากถอนโคนเลยนะครับหญ้านี่ มันถึงจะได้ไม่ได้ขึ้นอีก
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะวันนี้
ตามสะดวกเลยนะครับ ตามสะดวก
เขาประกอบบ่คือเก่าเนี่ย ต้องโผได้มาประกอบ
เดี๋ยวอีโพจะมาจัดการ
ขออนุญาตเลยค่ะ ขออนุญาตคุณลุงแล้ว ถ้ามันไม่เหมือนเดิมก็ให้
เหมือน
พ่อฟื้นมาทำนะคะ
เหมือนนี่เอาเข้าล็อกนี่ก็เหมือนเลยนี่
ต้องได้ยกอันนี้ออกมันถึงจะถอนขึ้นมาได้
พื้นมันเรียบ
เนี่ย
โอ้ เขาไม่ให้มาทำ นางรำต้องมาทำ อันนี้นายรำนี่ทำไม่ได้ นายรำนะ วันนี้นางรำนะครับ เขาว่านางรำมาช่วยกันถอนหญ้าตัวหนอน ฐาน บนฐานลานปู่ปาริจิตนาคราช ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ
ที่นะคะ เมื่อเช้า
นะครับ
ก็ยังมาไม่ทันนั่นเอง
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยมาแล้วครับ ทยอยมา ทยอยมาคนละชั่วโมงนะครับ พัก ไม่ใช่คนละ 8 นะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวอย่างก่อนเด้อ
ตัวอย่างนะคะ
เบิ่งตัวอย่าง
ตัวนอนให้เขาเลยก็ได้พ่อ
ตัวอย่าง ตัวอย่าง
มาแม่ เขาไม่ได้ให้เอ็ดผู้บ่าวจกถุงจุ้ย
ตัวอย่าง
พ่อเอ้ย
ต้องเบิ่งเลย
เขาเฮ้ยลูกไอ้
เขาว่าให้นางรำมาช่วยกันเขาว่า นี่นะครับ นี่นางรำ
ต้องใช้แรง
เอ้ย โอ้ย
หญ้ามันก็เบียด หญ้ามันเบียดจนมันแน่นเนี่ย เดี๋ยวก็ครบ 8 นาทีแล้ว
ตัวนี้ก็ยังไม่ครบ 8 นาทีนะครับนี่ <laughs>
โอ้
อันนี้จะตั้งชั่วโมงนะเนี่ย อันนี้ถอนหญ้า 1 ชั่วโมงนะเนี่ย ไม่ได้ถอน 8 นะ
เราก็มานะคะ
เออ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มีจอบมีมีดมีเสียมนะคะ มีอุปกรณ์นะคะ
นะครับ ตัวนี้ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาคลิปต่อไปนะครับ คลิปนายลำทำงานนะครับ ต่อไปนี้
สวยงามมากเลย
ชั่วโมง
อันนี้แผนกหาแผนกหา
เออ
อยากเปิดคอนเสิร์ตเบาๆ